สวัสดีครับ SanMinifarm มากคือเก่าครับนะ <laughs> ช่วงนี้ก็เอาตัวรอดไปก่อนครับนะ ก็มีลำน้ำเตย แล้วก็ถนนครับนะ หนองสิมนี่ครับนะ อยู่เชื่อมหนองสิมครับเนี่ย ตรงนี้เป็นลำน้ำเตยครับ แล้วก็เชื่อมหนองสิมด้านทางนี้นะครับเนาะ นี่หนองสิม น้ำกะลัดถนนมานี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนะ ฝั่งนี้ครับนะ มาประจวบนะ ในโนนม่วงนี่กะน้ำเข้าแล้ว ตัดถนน จะเข้าไปกะเลี้ยงได้อยู่ครับ แต่คนย่างเข้าในน้ำนี่มันอาจจะบ่ไหวครับนะ อาจจะเป็นน้ำคันได้นะ เป็นน้ำบ่สะอาดนะ น้ำหมักหมมของเศษใบไม้เศษนะครับ แล้วก็น้ำขยะน้ำหยังแหน่รวมๆ กันไป ตอนนี้ก็ว่าจะให้เพิ่นไปทางนี้ครับ ว่าเลี้ยงอยู่หนองสิมหลายมื้อแล้ว แล้วก็ตรงที่ว่าตรงสวนหญ้าก็น้ำเริ่มลดครับนะ น้ำฝนครับ ปริมาณน้ำฝน ฝนบ่ตก 2 มื้อเนาะ กะปริมาณน้ำฝนลดครับนะ เอารถมาอีกครับนะ เดี๋ยวจะหยุดก่อนครับ รถมาครับ อ่ะ ไงง่องไปแล้วครับนะ รถขนทรายของทางรัตนะของบ้านลำเพิ่นเขาเนาะ ทางพุ้นครับนะ แต่ว่าน้ำท่วม น้ำตัดถนนแล้วนะครับนะ น้ำตัดถนนเรียบร้อยครับนะ ว่าจะถ่ายตรงนี้ไปหา ไปไล่ลัดงัวอยู่พุ้นมากะ ถ้าเกิดว่าไปจากนี้นะครับ พอจะออกจากนี้ปุ๊บนี่ เพิ่นอาจจะมาตรงสวนหญ้านี่เลยครับนะ คอยดูนะครับนะ กลับมานี่เพิ่นจะมาอยู่พี้ครับนะ ธรรมชาติเลยครับนะ อันนี้จะไปดักเพิ่นมาก่อน เพิ่นครับ เพิ่นจะมาแน่แล้วล่ะ นี่เพิ่น ถ้าไปลัดพุ้นเพิ่นจะออกมานี่ครับนะ แล้วเบิ่งสวนถ้าพ่อน้อยนะ พ่อน้อยไม่กวน อาจจะล็อกดีแล้วครับนะ อาจจะไปเอิ้นไปลัดทางพุ้นมาก่อนครับนะ นี่ครับ อยู่นี่มีทวีทรัพย์ แม่แดง สมโชค แล้วก็น้ำตาลฮะ ดินก็เริ่มแห้งครับนี่ แต่ดินแห้งลักษณะนี้ครับนะ เพิ่นก็จะเล็มหญ้าดีครับ กินดี บ่ค่อยมีไผมาเลี้ยง มีพ่อจำปานะครับนะ ควายพ่อจำปา แต่ว่าควายนี่จะทนร้อนบ่ได้ ก็จะกินแหน่ เพิ่นก็ลงน้ำมากกว่าครับนะ เอามาลงน้ำบ่โดนก็กลับเนาะ บาดนี้ตรงนี้ก็หญ้าก็งอกเงยแหน่ พอได้กินอยู่ครับเนาะ ถือว่าครับระดับหญ้านี่ครับ ถือว่าดินแห้งมันกินดีครับเนาะ ได้เลี้ยงอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าได้มาย่างมาเล็มแหน่ก็กลับไปกินฟางครับเนาะ ก็บ่เปลืองแฮงปานใดครับเนาะ แล้วก็เซฟหญ้านะครับเนาะ หญ้าในคันนาก็บ่หลายครับนะ หญ้าคำแท้บ่หลาย จะได้นี่ครับ ถ้าตัดก็ต้องรอรอบครับนะ ตัดก็อีกหลาย เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ กว่าจะงะยาวงามได้ จำเป็นต้องเซฟไว้ก่อนครับเนาะ เซฟไว้ เสือฉุกเฉินอีหลีครับจั่งตัด เพราะว่าปีนี้นี่น้ำท่วมไว แล้วก็จั่งใดล่ะ หญ้าบ่หลายครับนะ แล้วก็คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลาย แล้วก็มียาฆ่าแมลงหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ไปตัดคันนาอื่นที่เฮาบ่มั่นใจได้ครับนะ แล้วก็ของเจ้าของก็บางเทื่อก็มีโดนลอยตัดแหน่ครับเนาะ แอบมาตัด คันบ่อนอยู่ไกลนะ ถ้านาอยู่ไกลจั่งนาจั่งโพนทรายไปตัด ไปลางเทื่อก็เหลือ ลางเทื่อก็บ่เหลือครับ นั่นก็ต้องทำใจครับเนาะ เพราะว่าคันอยู่ไกลเป็นจั่งซั้นโลดครับนี่ นี่ก็สองตัวนี่ วันนี้ก็แห้งมาแหน่ครับเนาะ วันนี้เป็นบริเวณที่ถ้าฝนตกน้ำก็จะขังครับแถวนี้ครับเนาะ ส้มเลยแปลงหญ้าด้านพุ้นเนาะ เนี่ย อาจจะไล่สองตัวนี่ไปก่อนนะ คำแพงกับคูณบ้านไป ไป อ่ะ บ่ไป ปล่อยไปก่อน อ่ะ คำแพงไป คูณบ้านบ่อยากไป คูณบ้านจะย้านหมู่ครับเนาะ ขังแยก แล้วก็บ่ค่อยถนัด พี่เพิ่นนี่บุญโฮมอะ ขาวๆ นะครับ เอาดีกับน้องนะ มาแล้ว มาแล้ว ตุ่มก็หลายครับ ขังนี่แล้วก็เป็นแมงครับ เป็นแมง ไข่แมงครับเนาะ วิธีการรักษาก็บ่ฮู้ครับเนาะ ต้องฉีดยาถ่ายก็ฉีดอยู่ครับเนาะ แต่ว่าฉีดไปได้เดือนกว่า 2 เดือนละมั้ง ก็จะ โอ้ครับ ฮ้อนครับ ข้อเสียเลยครับนะ ตอนแดดแฮงๆ อีกมานี่ อุณหภูมิสูง บัดกล้องเฮารับบ่ได้ก็ตัดไปอัตโนมัติครับเนาะ อุณหภูมิสูงมันก็ตัดไป แสดงว่าเพิ่นบ่ได้กินครับนะ เมื่อวานกินหญ้าอิ่มครับนะ เทิงมาเลี้ยงแล้วก็หญ้าตัดงามๆ เลยครับเนาะ ในคันนา ข้างสระงามๆ บัดแน่นท้องครับ อิ่มครับนะ ฟางเอาให้เต็มฮางก็บ่กินครับนะ บ่กินเลย กินได้น้อยนึงครับเนาะ แทบสิบ่แตะครับเนาะ แล้วก็ว่าสิเข้าไปเบิ่งว่าแม่ใดแก้วข้อนี่ก็ มัน ตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่ครับนะ บ่ได้เข้าไปใกล้ปานใด ก็จั่งกำหนดของอึ่งเผาจั่งสิเล่าให้ฟังนะครับนะ 19 กันยานี่แม่อึ่งเผาเฮานี่ เข้าใกล้บ่ได้เด้ครับนี่ เข้าใกล้ย่างครับนี่ ถืกเสียไปหลายรอบแล้วครับนะ ไปกิน ชอบมากินข้าว กินข้าวต้ม กินพวกเศษอาหาร เศษขยะครับนะ แม่อึ่งเผาเฮานี่ เฮ็ดให้ท้องเสียง่ายครับนะ แล้วเพิ่นก็ใกล้จะคลอดนำ นี่ครับ ไปแล้ว โชคดีครับ บ่มาทางนี้ครับเนาะ ถือว่า อ่ะ มื้อนี้ก็เอาไป แล้วก็มีอาการแหน่ก็จะมีสองโตครับเนี่ย เป็นแม่ทวีทรัพย์นะครับ ทวีทรัพย์กับเริ่มยกโฮงยกหางยืนครับ แล้วก็โคนหางก็เริ่มคือจั่งยุบนี่ครับ กับแม่น้ำตาลครับ เขาเอิ้น ตรงใดเนาะ ปากช่องคลอดว่าทางสะโพกผายออกครับเนาะ ทางโคนหางออกมาครับ บานออกแน่ ส่วนแม่เจ้ยเฮานี่ นมบ่ไปไสมาไสครับเนาะ แต่ว่าผสมตัวนะครับเนาะ สมตัวก่อน สมโชคนี่ครับเนาะ สมโชคตัวนี้ เห็นบ่ ย่างคู่บ่ได้ครับ หญ้าพ่อน้อยมาตัดไปรอบหนึ่งละ มีงัวกัน พ่อเอ็นก็ปล่อยเรียบร้อยเลย เหลือพ่อน้อยครับนะ นี่ครับ ถ้าย่างใกล้มันก็จะเดินครับ บริเวณนี้ก็น่าเลี้ยงอยู่ครับนะ มันก็กินแหน่อยู่ แต่ว่าเพิ่นจะไปหากินใบไผ่ของพ่อจวบแล้วก็สิวุ่นวายครับ ก็เลยสิให้เพิ่นอยู่ฝั่งพุ้นเลยมากกว่า อยู่ด้านนู้นดีกว่าครับนะ ถึงหญ้าบ่ยาวแต่ว่าก็กินดีครับเนาะ กินไปนี่ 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 แล้วก็สิไปสะพานจักหน่อย คิดว่าครับ คิดว่าไปสะพานจักหน่อย แล้วก็ตีกลับครับ แล้วก็เข้าหนองสิมตอนประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วก็กลับบ้านครับเนาะ นี่คือความคิดนะครับนะ กลับมานี่ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยจะเป็นจั่งใดบ่รู้ครับนะ ให้เพิ่นไปในคูก็พ่อจำปาไปตลอดครับ อาจจะไปดักไว้ครับทางนู้นครับนะ แต่ว่าตอนนี้หาฮ่มก่อน นี่ครับ หาฮ่มก่อน เพราะว่ากล้องเฮารับอุณหภูมิสูงบ่ได้ นี่ครับ ฮ่มบักแซว โอ้โห เป็นหน่วยแล้วครับนี่ บักแซว พ่อจวบครับ เอ้ย หนาแน่นครับ นี่ครับ บักแซว บักแซวครับ เป็นจั่งใดบักแซว ต้นดกครับ แต่ตัดออกไปก็ยังดกอยู่ครับ นี่ นี่ต้นเหลือแต่ด้านล่าง ง่าด้านล่างนะครับเนาะ นี่ล้มแล้ว แต่ว่าสูงประมาณ 150 160 นี่ครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงที่ถ่ายนี่ <laughs> นี่ครับ สูงกว่านี้ครับ ประมาณ 3 เมตรครับ สูงสุด เพราะว่า 2 เมตรครึ่ง 3 เมตรนี่ครับ จากต้น มันตัดง่าปลายออกก็เหลือหมู่นี้ครับนะ มะแซว ลูกใหญ่อยู่ครับนี่ เทียบกับนิ้วแล้ว นี่ครับ ใหญ่ ถือว่าใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่แฮงครับนี่ นี่ระดับนี้กินได้ครับนี่ ระดับนี้ นี่หน่วยนี้เนาะ แต่ว่ากินบ่ได้ครับ SanMinifarm ระบบท้องบ่ดีครับ ถือกล้องเป็นหนักๆ ครับ บ่ค่อยได้ใช้งาน <laughs> มือเลยบ่ถนัดครับนะ ปวดคอนิดนึง อาจจะไปเกี่ยวหญ้าใส่เกี่ยวนะครับ บ่ได้ใส่เครื่องตัดหญ้านำ ก่อนก็รู้สึกว่าสุขภาพหลังๆ มานี่นะ บ่ค่อยจะเวิร์กครับนะ อาจจะเกี่ยวกับวัคซีนโคโรนาหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับนะ ฉีดไปก็ฉีดสองเข็มมา แอสตราสองเข็มแล้วก็เลิกเลยครับเนาะ แต่ก่อนนี่บ่คิดว่า แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับอายุนำนะครับเนาะ อาจจะเป็นอายุด้วยเนาะ แล้วก็ทางนี้นะครับเนาะ ใกล้ๆ ก็เหมือนไรครับนะ ลองย่างไปเบิ่งครับ มีฮ่มอยู่ตรงนู้นครับนะ ย่างไปเบิ่งครับเป็นจั่งใด ครับ เขาเฮามาเซาฮ่มกันแล้วก็ค่อยถ่ายย้อนมาแล้วกัน ฮ่มมะขามเทศมะขามเรียนครับนะ นั่งได้มั้งครับนะ จักคราวจักวาง ลมเย็นดีครับนะ นี่น้ำพัดอายน้ำขึ้นมา เกียบปอมครับ ปอมหน่อยครับนะ เห็นปะ ยืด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 นะครับ นี่ครับ หญ้ากันระดับนี้ครับนะ บ่ได้เล็มพอจำปามาซุมื้อครับนะ ช่วงสองสามมื้อของหั้นนะครับนะ มื้อนี้บ่แน่มาบ่ แอบอึ่งเผาเฮา ตามดิวก่อนหมู่ครับ 19 กันยา แล้วก็เหลืออีกบ่กี่มื้อแล้วครับนะ 3-4 มื้อนี่แหละ ลูกสาวน้อยเพิ่นก็นี่คำแพงครับเนาะ สาวน้อยเพิ่นก็เป็นสาวแล้วล่ะ เป็นสาวแล้ว ลูกแม่นวลทั้งสองครับนะ ลูกแม่นวล คำแพง เป็นสาวแล้ว คำแพงก็ได้ นี่ก็คูณบ้านเนาะ แล้วก็เอื้อยเพิ่นบุญโฮม แล้วก็แม่เจ้ยครับ เอื้อยหลักเพิ่นก็แม่เจ้ยครับเนาะ ซ่าครับนะ ถืกแสดุครับนะ บุญโฮมซ่าก็ถืกแสดุ เดี๋ยวจะเก็บแมงออกให้ครับนะ เป็นเห็บ เห็บน้อยครับนะ เห็บน้อยหลายอยู่ อ่ะ อันนี้ก็สิมาดูดคนครับ เห็นบ่ครับ ตุ่มใหญ่ครับนี่ ถ้าท่านใดทราบวิธีรักษาก็รบกวนบอกมาแหน่ครับนี่ ตุ่มนี่ครับนี่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าบางเทื่อก็หลุดเองนะครับนะ ตามที่เคยเป็นเคยเห็นนี่หลุดเองครับ แม่น้ำตาลเนี่ยเคยเป็นอยู่ โดนแล้วแต่บ่หลายตุ่ม แต่สำหรับนี่ สำหรับคูณบ้านนี่หลายตุ่มครับ ตุ่มน้อยหลายตุ่ม ตุ่มใหญ่ตุ่มหนึ่งนะ นี่หญ้าแบบนี้มันมักครับ แต่ว่าหากบ่ได้อิ่มหยังหรอกครับนะ อิ่มขี้ดินครับ <laughs> ดินเกลือแล้วก็อิ่มลมครับเนาะ มาเสริมแร่ธาตุครับนะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหญ้าครับนะ ในคอก อาจจะเข้าออกมาเร็วแน่ครับ มื้อนี้ออกมา 10 โมงกว่านะครับ ออกมาเร็วแน่ กะว่าอากาศร้อนนะครับ มันไปย่างในถนนลาดยางตรงด้านหน้าไปนี่ครับเนาะ ข้างถนนไปแล้วก็จะตีกลับเนาะ ก็จะมาโซนนี้ครับ บริเวณนี้แล้วก็ เข้าหนองสิมแล้วครับ อาจจะดอนปู่ตาสุดท้ายเนาะ เก็บหมดเลยครับเนาะ ช่วงมื้อนี้อาจจะเก็บหมด มื้ออื่นอาจจะไปตัดหญ้านะครับเนาะ คือตั้งเป้าไว้นะ แต่ว่าคันตื่นสายก็เบิ่งก่อนนะ เบิ่งว่าไปได้บ่ได้ จั่งมื้อนี้ก็ว่าสิไปนะ ตื่นสายครับนะ เมื่อวานนี้กินอาหารแล้วเกิดอาหารเป็นพิษนะ จักหน่อยก็เลยกินยาไปแหน่แล้วก็ โอ้ บ่ผ่านมาแหน่นะ สุขภาพ ตั้งแต่เป็นกระเพาะมานี่นะครับ เลี้ยงงัวกินข้าวเป็นเวลานะครับ รักษาสุขภาพนะ ท่านใดที่มีงัวนี่ กินข้าวกินน้ำให้ตรงเวลาแหน่ครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันครับ เพราะว่าบางเทื่อกินข้าวนี่ เลี้ยงงัวนี่กินข้าวนี่ งัวบ่อยู่ให้กินแล้วครับเนาะ ต้องพยายามดูแลเจ้าของเอา กินขนมกินหยังไป ซื้อนมหยังมานำ กินค่ำกินบ่อยาก บางเทื่อมันก็บ่อยากนะครับ ย่างหลายก็เมื่อย บางเทื่อแดดร้อนก็ล้าก็เมื่อยคือกัน เฮ็ดให้บ่อยากอาหารเนาะ กินน้อยๆก็อิ่ม แต่น้ำยังบ่ได้กินครับ บางมื้อนี่นั่งหลายก็บ่ได้กินน้ำครับ นั่งหลายก็ดีครับ บางมื้อไปถึงโซนที่ดีครับ ก็คือโซนที่บล็อกด้วยน้ำด้วยหยัง ในโนนในหยัง เพิ่นก็ย่างบ่ได้ครับ นั่งอัดปากทางก็นั่งหลาย จั่งมื้อนี้นี่ครับ ได้นั่งแหน่อยู่ครับนี่ แต่ว่าอากาศก็บ่ร้อน อากาศพอดีพอดีครับเนาะ แดดบ่รุนแรง อากาศถือว่าใช้ได้ แล้วก็ใกล้น้ำครับเนาะ ข้าวของก็บ่หลายครับเนาะ น้ำท่วมหมดข้าวนี่ แต่เหลือแต่สวนครับนี่ สวนพ่อนาดนี่ก็ นี่เครื่องสูบน้ำเพิ่น แล้วก็น้ำแน่ นั่งใกล้น้ำนี่ก็เย็นดีครับนะ นี่ ลำน้ำเตย โซนพุ้นครับ โซนหลังวัดที่เฮาไปครับนะ ไปประจำ ก็มื้อนี้ว่าสิบ่ไปครับ ว่าสิเข้าหนองสิมเลย ก็สิออกครับ นี่ก็นายพุทธครับ กับภรรยาเพิ่นไปเบิ่งเถียงนาครับ น้ำท่วมทางครับนะ เถียงท่วมทางเข้าเถียง ก็ย้ายควายขึ้นไปในหมู่บ้านเรียบร้อยนะ เพิ่นไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะ เลาะเบิ่งเฮือนเพิ่น เฮ็ดเฮือนอยู่ มันคันเบ็ดไผเนาะ ขอดูหน่อยสิ ว้าว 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 โอ้ คันเบ็ดที่บ้านครับนะ จำได้นะครับนี่ สายเอ็นครับ เบ็ดอยู่บ้านครับนะ เบ็ดเจ้าของมาใส่โซนนี้ครับนะ แต่ว่าบ่ได้ใส่บัดนี้นะ นี่ครับ <laughs> สายเอ็นนะอย่างดีครับนี่ นี่คันลักษณะคันเหลาครับนะ ว่ามันแม่นนะครับนี่ ตัวนี้ครับนี่ นี่บันนี้ครับนี่ ใช่เลยครับ มันมาอยู่นี่ครับนี่ จะมีคนเอามาครับนะ ก็ธรรมดาครับ เจ้าของหลาย มาใส่ไว้ก็เผลอบ่ได้คือกันครับนะ เห็นตัวใหญ่ก็เอา ตัวน้อยบ่เอาครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ ครับนะ เอาถึงไหน โอ้ ครับ ถึงนี่สิไปดักแม่แดงกันครับนะ แม่แดงสิไปทางพุ้นครับ สิให้ไปเลาะถนนครับเนาะ จำเป็นต้องไปดักไว้ เนี่ย เรือก็มาขึ้นท่านี่หลาย จำเป็นต้องมาดัก ดักให้เพิ่นไปซ้ายครับ ไปเลาะถนน ซ้ำแดดบ่ทันฮ้อนครับนะ กระตุกแน่ เออ ครับ เลี้ยวออกอยู่ครับ ถือว่าเพิ่นเคยไปแล้ว บ่มีแนวกินก็เลยเพิ่นยังบ่อยากไปอีก ถือว่าดีอยู่ ไปดักก่อน ให้เพิ่นออกไปนี่ครับ ด้านซ้ายครับนะ ออกไปด้านซ้าย เออครับ เลี้ยวแล้ว ไปริมถนนจักคราวครับ ไปฮอดสะพานก็กลับมาครับนะ สะพานมูลข้ามฟากก็ตีกลับมา ตีกลับมาก็เข้าทางนี้แหละครับนะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นอยู่โดนได้ก็ร่วมมือครับ อีกมื้อหนึ่งครับนะ นี่ครับ ควายพ่อจำปามาเลี้ยงประจำ ดักอยู่นี่ ดักนี่ ก็จะไปนี่ เจย เฮาสิไปพุ้น ดักพุ้นกัน ออกไปพุ้นกัน แม่เจย แม่เจยกัน แม่เจยกัน แม่เจยไปพุ้นกัน มานี่นะเพิ่น ไปทางนั้น เอ้ย เอ้ย ตาย เออ อย่าไปซนหมู่เด้อนั่น เจยนี่บ่ไหวครับ แล่นตำเลยครับ นี่ครับ ทวีทรัพย์เฮาก็มีอาการคือกันครับเนี่ย ทวีทรัพย์ นม โคนหางก็ช่วงนี้ก็บ่ทันกว้างปานใดครับในช่วงนี้ แต่ว่าโคนหางนี่ยุบแน่ครับนี่ นี่คือกันครับนี่ น้ำตาล ก็ยุบเข้าไปแน่ครับ โกนเข้าไปแน่นี่ อันจับบ่ค่อยได้นี่ น้ำตาลนี่ก็เบิ่งลักษณะกว้างกว่าครับนะ นี่ครับ ฮ่า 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 ดาวเฮา ดักมานี่ครับ ดาวเฮาก็ดื้อบ่ค่อยครับ ตัวผู้น้อยตัวเดียวครับเนาะ พอสำรวจ เรียกว่าเอาไว้ถ้าจับสัตว์ ลูกแม่แดงครับนะ ลูกแม่แดงนี่ ให้เพิ่นขึ้นไปพุ้นครับนะ เฮารอ โอ้ แป๊บเดียวครับ เวลานี่ล่วงเลยครับนะ รอแม่อึ่งเผาจักหน่อย เอ้ย ไอ้พุ่น พุ่น เอ้ย จะรอจักหน่อย เบิ่งถ่ายแม่อึ่งเผาครับ นี่ก็รวมกันแล้วครับ นี่ครับ 19 นี่ครับ จะฮอดนี่ เป็นจั่งใด คือฮอยแสบ ก็เริ่มใกล้แล้วครับนะ อาจจะบ่เกิน 21 หรอกครับ น่าจะสูสีครับนะ ถือว่าสูสีเบิ่งแล้ว แม่อึ่งเผา นี่ หุ่น หุ่น เบิ่งใกล้ๆ อีกรอบครับนะ โคนหาง มันอยู่ใกล้บ่ได้นี่แหละครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ จะมีฮอยแสะ นี่ครับ โคนหางยุบเข้าไปครับนี่ กว้างแล้วครับ เนาะ กว้างแล้วนี่ ตรงนี้กว้างแล้วนะ ตรงนี้ยุบอีกครับนะ เห็นไหมครับ โกนเข้าไปหลายแล้ว ใกล้แล้วครับนะ ใกล้แล้ว เอาพุ่น เอ้ย เอาพุ่น มีติดตลอดครับ ช่วงนี้ เอ้ย เอาพุ่น เอ้ย เอาพุ่น เอาพุ่นเลย ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เนาะ คือเก่า เอาภาพรวมนี่ บวกควายนอนพ่อจำปามาครับนะ ถือว่าเยินยาวอยู่ ก็สิได้แต่ละคลิปก็เยินยาวอยู่คือกัน ช่วงนี้อัดอั้นตันใจ พอได้ลงหลาย <laughs> ลงบ่สม่ำเสมอนะครับเนาะ มีโอกาสก็ต้องถ่ายไว้เก็บคลิปหนาๆ แน่นๆ ไว้ <laughs> ใช้เวลาหลายๆ พอไปว่ามาเพลินครับเนาะ มาเบิ่งกันเวลาล่วงเลยไปไกลนะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคือเก่าครับเนาะ เป็นกำลังใจให้SanMinifarm ตลอดครับนะ ท่านใดที่เข้ามาก็ขอบคุณหลายๆ ครับนะ ขอให้ทุกท่านร่ำๆ รวยๆ นะ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยคือเก่าครับนะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ